สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาชาชามาเว้นค่ะแต่อีเวนต์อยู่ข้างในนะคะ เนี่ย น้องจอนน้องแมวน้องจอนนะคะ เนี่ย เขาอยู่ตรงนี้นะ เห็นแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกเรื่อยๆนะคะ ชาชาห่างนะ ชาชาหนูจะเดินไหม นะ ดูเขานะคะ เขาเป็นสาวมั่นค่ะ ชาชาจอมซ่าสายเว้นตัวจริงเสียงจริง จะกลับบ้านนะ หนูจะกลับบ้านไหม อืม ใครเห็นเขาก็หลบให้ชาชาค่ะ เมื่อกี้ก็เจอหมาอ่าที่อ่าไม่ถูกกันนะคะ พอก็เห็นชาชาเขาก็รีบหลบค่ะ ชาชา มานี่นะคะชาชาเขาจะเป็นเด็กที่ป้องกันตัวเองเนาะเขาจะ ดุไว้ก่อนค่ะเขาเลยพามาคนนี้ค่ะไม่ว่าเล็กว่าโตนะคะเขาจะพาหนีนะเมื่อเห็นชาชาค่ะ อ่ะหา อ่ะหาน้องจอนกัน ชาชาหาหา ตอนนี้เดินอยู่ข้างในนะคะได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งไปไหนเนาะนี่ เราได้ยินเสียงน้องจอนนะ น้องจอนมาอยู่ทางไหนเนาะนี่ ค่ะเดินหาหาน้องจอนหน่อยสิ เห็นแล้วหนึ่งตัวนะคะ เหมือนเขาจะรู้ภาษาที่เราเรียกเขานะคะเขาจะ เขาไม่กลัวย่าอบนะคะ ชาชาหนูจะเอาไงหนูจะกลับบ้านหรือว่าจะไงหืม ไม่รู้ชาชาก่อน หนูจะกลับบ้านหรือหนูจะเอายังไงหืม หนูจะเอายังไงจะกลับบ้านหรือว่าจะเดินต่อ จะเดินต่อหรือจะพอสำนี่ฮะ จะไปต่อหรือจะพอสำนี่ชาชาหนูจะกินน้ำใบไม้ไม่รู้เขาใส่ยาพิษหรือเปล่าเนาะ โอ้ยยุงกัดแล้วไปดีกว่าชาชาเดินดีกว่าเนาะ เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ชาชาเรากลับบ้านกันดีเนาะเราอย่าเดินเลยเนาะ หนูเป็นไร หนูงอนอะไรนี่ ชาชาหนูงอนอะไร งอนค่ะอยู่ดีก็งอนขึ้นมาเฉยๆค่ะ ชาชาหนูเป็นไร ทำไมหนูงอนอย่างนี้อ่ะเนี่ยเขาจะงอนอย่างนี้นะคะจะไม่มองดูเลยนะคะ วะ ทำไมหนูงอน อืมหนูโกรธอะไร เขาพูดเขาฟังภาษารู้เรื่องนะคะ ว่าเขาไม่ได้นะคะ เขาจะงอนค่ะ ว่าเขาดื้อค่ะ เขางอนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ว่าดื้อไม่ได้นะคะ เมื่อกี้พูดเดิมเขาค่ะ ว่าเขาน่ะงอนด้วยเขาฟังไม่ออกนะคะ อ่ะเขาฟังออกว่า เขาเริ่มงอนนะคะ ไม่อยากจะเดินแล้วนะคะ หนูงอนอะไรช้าๆหืม มองกล้องหน่อยสิ ทำไมหนูไม่มองกล้องน่ะ หืม หนูเป็นไรหนูงอน ไม่ยอมเดินด้วย งอน ไม่ยอมมองกล้องเลย เดี๋ยวถ่ายหน้าตรง ทำไมหนูงอนอะไร ว่ามาสิ นาน หนูงอนอะไร เขางอนค่ะ ก็อย่างอนเลยนะ มาอุ้มมา นะคืนดีกันนะ นี่ถนนนะลูกนะ ถนนนะรถมาทำไงเนี่ย หนูมางอนอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ใช่หนูจะงอนอะไรนักหนา กลับบ้านเราเนาะ เฮ้ย งอนจริงๆจังๆด้วยนี่ นี่แหละเวลาเขางอนเขาโกรธเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อยู่ที่บ้านเขาจะมีรูเล็กๆเขาจะหาที่ เอาจมูกเขาเอาไว้นะเขาจะไม่มาสนใจใคร เขางอนเขาจะเป็นอย่างนี้แหละเขาจะอวยหน้าหนีแล้วเขาจะไม่สนใจใครนะคะ เมื่อกี้พูดว่าเขาดื้อค่ะ ว่าเขาดื้อเขาใหญ่นะคะเขาฟังออกค่ะ เขาเป็นหมาที่ฉลาดมาก น้องเขาฉลาดค่ะ พูดว่าเขาไม่สวยก็ไม่ได้นะคะ เขารู้ว่าเราพูดเรื่องเขานะ ไปกลับบ้านเราดีกว่าเนาะ ดีกันเนาะ อุ้มอุ้มล่ะ อุ้มหนูเนาะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่า <coughs> อุ้มช้าๆก่อนค่ะก็งอนค่ะ